เดี๋ยวพี่จะมาจ้างสงกรานต์ เดี๋ยวผมกำลังทำเรื่อง 200 ปีเมืองหนองคาย
ได้ครับ
แผนองค์ใดองค์หนึ่งก็ดี จงมาเสด็จลงมารับเอา